สวัสดีค่ะ กลับพบกับแม่หมอกันอีกแล้วนะจ๊ะ ในคลิปแบบ Random คลิปนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็ไม่มีหัวข้อนะคะ เราจะตามใจไพ่กันอีกแล้วค่ะ แล้วแต่ไพ่นะคะจะบอกจะเล่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาว Random นี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะ ลองฟังนะว่าใช่เรื่องของเราไหมแม่หมอขอ5ใบค่ะ ดูสิไพ่อยากบอกอะไร ขอ5ใบค่ะใบแรกนะคะ คิงถือถ้วย ใบที่2 10ดาบ และอะไร และอะไร 3เหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็นอะไร ใต้สำรับนะคะ เป็นคิงถือดาบนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่เจ็บอีกแล้วเนาะ ที่มีแต่คำว่าเจ็บ เจ็บปวด รวดร้าว <laughs> เจ็บปวดและหนักหน่วง แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเจอกับคนคนนี้ในที่ทำงาน คนคนนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบมีตำแหน่งหน่อย ที่อาจจะเยอะกว่าเราหน่อยอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ ได้มาคุยกันมาดีลกันอะไรอย่างเงี้ย โดยมีเรื่องงานเป็นตัวเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยเนอะ แล้วก็แบบว่าพอคุณได้เจอคนคนนี้คุณก็อาจจะแบบรู้สึกชอบในตัวเขา แล้วก็แบบว่า เป็นคนที่ใช่อ่ะ เหมือนเป็นคนที่ใช่อะไรเงี้ย แต่ติดอยู่ตรงเดียวคือคนคนนี้นะคะ อาจจะไม่ได้แบบว่าโสดหรืออะไรเงี้ย อาจจะมีพันธะอยู่อีกหนึ่งคนอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ พอคุณและเขาสานสัมพันธ์กันกลายเป็นว่า เป็นความรักที่มากกว่า2คนอีกแล้ว ก็คือคนคนนี้จะมีคนของตัวเองเก็บเอาไว้ทั้งคู่ก็คือทั้งเราและคนของเขาที่มีอยู่ก่อนเนี่ย ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นอะไรที่เจ็บ แล้วมันก็เหมือนกับสร้างกรรมอ่ะ มันเป็นเวรกรรมให้เราด้วย นึกออกไหม แบบว่าถ้าคนคนนี้มีคนของตัวเองอยู่แล้ว แล้วแบบเราเหมือนเราเข้ามาอะไรเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่เหมือนสร้างกรรมให้ตัวเองตรงที่อาจจะผิดศีลธรรมอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นต้นทำให้แบบว่าเราไม่มีความสุขในความสัมพันธ์นี้เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ได้อยากออกมาจากจุดนี้นะ เราอยากออกมาแต่เหมือนกับว่าเราทำไม่ได้อะไรเงี้ย เราแบบมันแบบ มันเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นอารมณ์ที่แบบ แบบเป็นอารมณ์ที่อึมครึมเป็นอารมณ์ที่แบบโอ๊ยฉันไม่รู้จะเอายังไงฉันไม่รู้จะหาทางออกได้ไงทั้งๆที่ตัวฉันก็เจ็บนะไม่ใช่ไม่เจ็บแต่ว่ามันดูอึมครึมมันดูมืดมืดไปหมดอะไรแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้เป็นความสัมพันธ์ที่สร้างความเจ็บปวดอะไรแบบนี้ให้เราแต่เราก็ แบบไม่สามารถที่จะหยุดโฟกัสจากความสัมพันธ์นี้ได้เลยอะไรเงี้ยรู้ว่ามันไม่ถูกต้องรู้ว่าแบบมีคำว่าเจ็บรออยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังแบบว่า ยังไม่คิดที่จะแบบถอยอ่ะยังไม่คิดที่จะถอยเพราะว่าใจมันถอยไม่ได้ไงใจมันแบบมันชอบมันโฟกัสกับคนคนนี้ไปแล้วกับความสัมพันธ์นี้ไปแล้วอะไรแบบนี้ค่ะเป็นต้น อ่ะนี่ก็คือเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณอ่ะทีนี้มาดูแล้วจะเป็นยังไงต่อไป แม่หมอขออีก5ใบค่ะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรจะเป็นยังไงต่อไป อ่ะใต้สำรับไม่ใช่ใต้สำรับค่ะใบแรกนะคะ6 3ดาบนี่ไง4เหรียญ แม่หมอมีความรู้สึกว่าเหมือนตัวคุณเองพยายามดันทุรังเนาะพยายามดันเนี่ยใต้สำรับเป็นเดวิลเนี่ยไงรักที่แบบ รักผิดศีลธรรมรักแทรกรักซ้อนชัวร์ประกอบกับมี3ดาบด้วยรักสามเศร้าชัวร์ คือคุณเหมือนคุณพยายามที่จะแบบว่ารู้นะรู้ว่ามันผิดรู้ว่ามันจะต้องสร้างความเจ็บปวดให้ตัวเองรู้ว่าเป็นบาปเป็นกรรมอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณก็เหมือนกับว่า อยากเอาชนะมันให้ได้เพราะว่าฉันคือ แม่หมอขอแนะนำ ให้เราเนี่ยนะคะอย่าแบบลองใช้ ลองกลับมามีสติใช้เหตุและผลนอกเหนือจากอารมณ์เพราะว่าตอนในเท่าที่ดูเหมือนก็แบบว่าเราก็ใช้ความรู้สึกเนาะใช้แต่อารมณ์ของเราแล้วเราเหมือนกับแบบอยากเอาชนะเหมือนแบบอยากทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันได้ความสัมพันธ์นี้มาเพื่อให้ฉันได้คนคนนี้มาสุดท้ายแล้วนะคะมีแต่คนเจ็บมีแต่ความเจ็บปวดเนี่ยนะคะรออยู่ คือคุณฟังแล้วคุณอาจจะโกรธแม่หมออะไรแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าแม่หมอก็ต้องพูดไปตามพลังงานที่แม่หมอเห็นนะคะที่แม่หมอรู้สึกอ่ะ มันแบบมันมีแต่ความเจ็บปวดอะที่รออยู่ตรงหน้าอะไรเงี้ยถ้าคุณแบบฝืนเอาชนะไปคุณได้มาแต่แบบว่าสิ่งที่คุณได้รับอะไรเงี้ยมันก็คือบาดแผลมันก็คือแบบความสะบักสะบอมที่คุณจะได้มาแล้วให้คุณลองคิดดูดีๆว่าคุณจะมีความสุขกับณจุดนี้จริงๆเหรอ ลองใช้สตินะคะลองใช้ พิจารณาให้อะไรใช้สติให้นอกเหนือจากอารมณ์นอกเหนือจากความรู้สึกของเราดูนะคะแล้วคุณจะแบบว่าเห็นอาจจะเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นอาจจะเห็นมากขึ้นในสิ่งที่เราทำว่าเฮ้ยมันดีแล้วหรอมันถูกต้องแล้วหรออะไรแบบเนี้ยให้กลับมามองย้อนนะคะแล้วคุณจะมีสติในการตัดสินใจกับความรักครั้งนี้มากขึ้นค่ะ ความรักไม่ผิดนะแต่ว่าบางครั้งอะไรอย่างเงี้ย มันก็ใช้แต่อารมณ์และใช้ความรู้สึกตัดสิน ดำเนินเรียกว่าดำเนินต่อไปอย่างเดียวไม่ได้เพราะผลสุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ได้มีความสุขรออยู่มันมีแต่ความเจ็บปวดและความแบบหายนะบาปกรรมอะไรแบบนี้ต่อตัวเราอะค่ะมันก็ไม่ค่อยโอเคเนาะมันก็ไม่ดีต่อตัวเราเท่าไหร่แล้วมันจะใช่ความสุขจริงๆหรอที่เราเฝ้าคอยที่เราเฝ้ารอถูกไหม ก็อยากให้ทุกๆคนแบบ อยากให้ใครที่แบบชาว Random เนี่ยที่เจอที่กำลังประสบพบเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้ลองคิดลองไตร่ตรองดูให้ดีๆแล้วกันนะคะว่ามันคุ้มไหมคุ้มเสียไหมกับที่เราจะแบบได้มาแล้วเราเสียไปอะไรอย่างนี้นะคะลองดูนะอ่ะแม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอ แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะคะก็ขอให้ทุกคนเอาไปตัดสินเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตต่อไปแล้วกันค่ะนะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้ตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ส่วนใครชมแล้วพลังงานไม่ค่อยตรงอะไรอย่างนี้นะคะอยากดูดวงส่วนตัวอยากถามอะไรเพิ่มเติมนะคะก็ทักเข้ามาคุยกันหลังไมค์ได้ค่ะมาพูดมาคุยมาสอบถามรายละเอียดการดูดวงกันได้จ้าอยากลงเรียนไพ่ยิปซีนะคะราคาพิเศษตอนนี้999 บาทนะคะเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานเลยในการอ่านไพ่นะคะอ่านไม่เป็นเลยอะไรแบบนี้นะคะก็มาเรียน มาศึกษาเป็นความรู้อะไรแบบนี้กันได้จ้านะใครที่อยากอ่านไพ่เป็นอยากดูดวงให้ตัวเองได้ดูดวงให้คนอื่นได้นะคะก็มา พูดมาคุยกันมาลงเรียนกันได้จ้านะอ่ะโอเควันนี้ก็เท่านี้แหละแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้าบ๊ายบาย